ครับตอนนี้นะครับ รถพิทักษ์ชีพหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ ให้การช่วยเหลือนะครับใช้อุปกรณ์ตัวเล็กนะครับ ดำเนินการตัดเหล็กนะครับซึ่งเสียบบริเวณฝ่าเท้านะครับทะลุ นิ้วขึ้นมานะครับ หนึ่งรายนะครับเป็นชายนะครับเนื่องจากอยู่ในสวนนะครับ เพิ่มเติมวันศูนย์นะครับ อยู่ว่างดำเนินการครับ ครับตอนนี้กำลังใช้
เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวพี่อ่านส่ง
ไฮไฮโดรลิกตัวเล็กนะครับดำเนินการอยู่นะครับ
นิดเดียวนิดเดียวโหเดินเข้ามาหอบเออ อุปกรณ์ไฟฟ้าเลย
<laughs> ซอยลึกมากครับ
จับนิดนึง